สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่สุดแสนจะโชคร้ายนะครับที่จากไปก่อนวัยอันควร สำหรับคนที่มีอายุตั้งแต่ 40-50 ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบการดูหนังไทยเป็นชีวิตจิตใจ คงจะจำอดีตนางเอกคนนี้กันได้นะครับเธอมีชื่อว่าจิราวัฒน์ จารุวิจิตรที่มีผลงานการแสดงภาพยนตร์อยู่หลายเรื่องเช่นแม่ดอกกัญชาไอ้แปดนิ้วเป็นต้นนะครับแต่ทว่าชีวิตของเธอนั้นช่างสั้นนักเธอมีอายุเพียงได้ 25 ปีเท่านั้นย้อนกลับไปเมื่อปี 2523 หรือเมื่อประมาณ 44 ปีที่แล้วนะครับก็ได้ปรากฏข่าวใหญ่ตามหน้าหนังสือพิมพ์ว่านางเอกสาวเสียชีวิตจากอุบัติเหตุซึ่งเธอได้เกิดอุบัติเหตุที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมปี 2523 ซึ่งตามข่าวก็ระบุว่าเธอขับรถเก๋งยี่ห้ออัลฟาโรมิโออันเฟต้าแล้วก็มีคุณพินโยทองเจือพระเอกดังซึ่งก็เป็นคนรักของเธอแล้วก็เป็นพ่อของคุณพีททองเจือพระเอกชื่อดังนั่งมาด้วยพร้อมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือคุณปรีดาจุลมณฑลอดีตนักปั่นจักรยานทีมชาติไทยก็ได้ร่วมเดินทางมาด้วยนะครับ แต่ทั้งสองคนนั้นก็ปลอดภัยดีแต่ก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ก็จะมีแต่คุณจิราวัฒน์คนเดียวเท่านั้นนะครับที่เคราะห์ร้ายถึงแก่ชีวิตจบชีวิตการเป็นนางเอกของวงการบันเทิงไทยซึ่งในข่าวก็บอกถึงสภาพรถเก๋งที่เธอขับมามีสภาพขาดเป็นสองท่อนแต่ก็จะมีบางข้อมูลบอกว่าในตอนนั้นคุณจิรวัฒน์นั้นก็ยังขับรถไม่เก่งซึ่งสภาพถนนหนทางทางภาคเหนือในสมัยนั้นส่วนมากก็จะเป็นเขาเป็นเนินแล้วก็โค้งเยอะมากและนี่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเธอได้แต่ก็จะมีข่าวอีกข่าวหนึ่งระบุว่าตัวของนางเอกสาวนั้นไม่ใช่คนขับแต่คนที่ขับมาก็คือคุณปรีดาจุลมณฑลซึ่งอันนี้จะจริงหรือเท็จอย่างไรก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับซึ่งในตอนนั้นคุณจิรวัฒน์และคุณพินโยทองเจือต่างก็มีความสัมพันธ์กันแล้วก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนตรงนี้ไม่มีข้อมูลว่าลูกชายชื่ออะไรนะครับซึ่งในตอนนี้ลูกชายของเธอนั้นก็อายุน่าจะประมาณ 40 กว่าปีแล้วนะครับหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุลูกชายของเธอกับคุณพินโยตามข่าวบอกว่าพ่อแม่ของนางเอกสาวยืนยันจะเลี้ยงหลานเองจะไม่ยอมให้พ่อของเด็กเอาไปเลี้ยงอย่างเด็ดขาดถึงแม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปนานมากกว่า 44 ปีแล้วก็ตามแต่คุณจิรวัฒน์จารุวิจิตรก็ยังเป็นที่จดจำของแฟนๆภาพยนตร์สำหรับประวัติโดยย่อของคุณจิรวัฒน์จารุวิจิตรเธอมีชื่อเล่นว่าต้อยเกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนปี 2498 พ่อชื่อบุญส่งจารุวิจิตรเป็นอดีตลิเกที่มีชื่อเสียงและก็เป็นนักจัดรายการวิทยุคุณจิรวัฒน์นั้นเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเพราะว่าเธอนั้นหลงรักงานทางด้านนาฏศิลป์และก็มีพรสวรรค์ทางด้านนี้มาตั้งแต่เด็กๆสำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงของเธอนั้นก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เธอมีอายุได้เพียง 16 ปีเมื่อคุณน้อมจิตอัฏฐไกวันวลีซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณพันเทพอัฏฐไกวันวลีซึ่งเป็นผู้กำกับชื่อดังในยุคนั้นได้มาชวนเธอให้ไปประกวดเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์แต่ก็ได้เกิดเหตุขัดข้องบางอย่างทำให้เธอไม่ได้รับตำแหน่งต่อมาเธอก็ไปได้ตำแหน่งเทพีประจำอำเภอที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเมื่อปี 2516 จากนั้นคุณจิรวัฒน์ก็เริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นดีเจหรือนักจัดรายการวิทยุควบคู่ไปกับอาชีพนางแบบถ่ายแฟชั่นและก็เดินแบบให้กับห้องเสื้อและโรงเรียนสอนตัดเสื้อต่างๆจนคุณสมชายนิลวรรณนักปั้นมือทองในยุคนั้นมาพบเธอเข้า จากนั้นคุณสมชายก็ได้พาเธอไปฝากกับคุณพยุงพึ่งศิลป์แห่งรัฐฟิล์ม ทำให้เธอนั้นเริ่มต้นในวงการบันเทิงจากหนังทีวีของรัฐฟิล์มในปี 2519 อย่างเรื่องหุ่นไล่กาหนังทีวียอดฮิตในยุคนั้นจากนั้นก็ได้เริ่มเล่นหนังใหญ่ในค่ายของคุณดอกดินกัญญามานประเดิมด้วยเรื่องไอ้แปดนิ้วในปี 2520 ร่วมแสดงกับอาเอกสรพงษ์ชาตรีคุณมยุราธนบุตรซึ่งในตอนนั้นเธอมีทั้งภาพยนตร์และละครโทรทัศน์เช่นเรื่องปมด้อยในปี 2519 เรื่องจุดเจ็บในดวงใจในปี 2519 เรื่องแม่ดอกกัญชาในปี 2520 เรื่องตะบะแตกในปี 2520 และก็เรื่องสามคนผัวเมียในปี 2521 เป็นต้นคุณจิรวัฒน์นั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงในฐานะดาราหนังและดาราละครทีวีอยู่ได้ประมาณ 3-4 ปีก่อนที่เธอจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรในปี 2523 ในขณะที่เธอมีอายุได้เพียง 25 ปีเท่านั้นเธอเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางสำหรับประวัติโดยย่อของคุณจิรวัฒน์จารุวิจิตรถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเล่ากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ